Lamborghini Aventador กับอะไรสักอย่างนี่แหละ Lamborghini มา อันดับแรกเลยนะ มันจะมีถึง1ขั้น2ขั้น เอ้ยก็มี8ขั้นปกติเลย เร่งความเร็วเป็นแบบเร่งความเร็วเลยเหมือนรถ3คันที่ผ่านมาแมคลาเรนเทสลาโคนิเซก แต่ละรอบมันก็จะเพิ่ม UC ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการันตีด้วยนะการันตีแต่ละ การันตีอ่ะ ไปมันฟังดูยุ่งยากอ่ะต้องสุ่มให้ดูเลยอ่ะแล้วก็อธิบายไป ก็จะมีอันดับ1ใน3เหรียญ9เหรียญ แล้วก็นี่ ปืนหมวกเราไม่สนใจอะไรเลยจริงๆนะสนใจอย่างเดียวเลยนี่ Lamborghini Aventador ตอนแรกมันจะมีให้เราแลกอยู่แค่เป็นคันนี้ มีแค่ประกาศร่วมทีมแค่นั้นเลยเป็นแค่ skin รถเฉยๆธรรมดาเลยกับ เพลงในพาหนะก็ปกติเลยเราสามารถตั้งเพลงได้จากไอ อันนั้นเลยแล้วก็เป็นสี นี่ Aventador สี blue แต่เป็นขั้นสุดจะมีทั้ง airdrop เกาะเกิดการโดดร่มด้วย แล้วก็จะมีเป็นคันอีกคันหนึ่ง คันของดาเซีย สีดำเป็นขั้นธรรมดาสีทองเป็นขั้นสุด โคตรวิบวับดี ต่อมา เป็นรถสี ดีนะโอ้โหสีเหลืองโคตรสวยอะดูสิ ดู เป็นขั้นธรรมดาแล้วก็สีชมพูสีพิงค์เป็นขั้นสุด ใช้3เหรียญขั้นธรรมดาใช้1เหรียญขั้นสุดใช้ กี่เหรียญวะขั้นสุดใช้3เหรียญ ถ้าสมมุติเรามี Lamborghini เนี่ย คันไหนก็ได้เนี่ย เรามี2คันเราจะปลดล็อกสีพิเศษ แต่เดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนเลยเป็นสีเป็นแบบเดี๋ยวให้ดู มันเราต้องมี2คันอยู่นะ มันจะปลดล็อกเป็นสีนี้มา มันจะปลดล็อกสีนี้มา สีโคตรเท่สีเนี้ยกับสีนี้ นี่ประมาณนี้นะ นี่ ไปเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า มา10 UC แรก มาเรามีแขกรับเชิญพิเศษสำหรับการสุ่มมาเลย มาเข้ามาในเฟรมซะ ไป นี่มิกกี้รู้วิธีการสุ่มใช่ไหม
ไม่รู้
ได้ กดนี่เร่งความเร็ว60 UC กดไป กดซะ กดตกลง บวก2ไป บวก1ต่อมาเร่งความเร็วอย่างปลอดภัยถ้าสมมุติเราเร่งความเร็วอะถ้าสมมุติเราพลาดเนี่ย เราจะได้รับของเลย แล้วมันจะไม่ไปขั้นต่อไปเราจะได้รับของเลย ไปเร่งความเร็วอย่างปลอดภัยกดเลยนะอันนี้นะ60 UC อันนี้นะกด เลยกดเลย อะไรวะแค่ขั้น60 UC ยังล้มเหลวอ่ะ เชี่ยวะ อ้าว
เดี๋ยวก็จะล้ม
บวก2ไปถ้าล้มเลย
บอกเดียว
ว่าผมเกลือว่ะ ลัมโบกินี่แม่งมาก็รู้สึกว่าเกลือละกดเลยไป
ผมเที่ยงมาแล้วพี่สี โอเค
ผมว่าเกลือว่ะผมว่าผมเกลือว่ะกล่องเนี้ย รู้สึกว่ามีดวงว่ะไป
สอง
เนี่ย
สองสองสองเฮ้ย
โอ้ยบวก2ได้ไปมิกกี้กดไปเลยพันรอบละ1,000
ได้อยู่
UC นะ รอบละ300 บาทนะ ไป ถ้าครั้งเนี้ยถ้าบวก2ก็คือได้เลย เราแบบว่าเราจะคุ้มเลย บวก1เราละ2เกลือไตวาย มีแววเกลือ ไป เราละ 2,500 UC
ก้มหน้าทำไม
รอบละ700 กว่าบาทนะเมื่อกี้กดเร่งความเร็วอย่างปลอดภัยไป กดเลย ไอ้บวกเลย
Wow.
รอบละ 5,800 UC นะ คือเรากดนี่รอบละโอ้โหเป็นพันบาทเลยนะรอบนึงอะ ถ้ารอบนี้บวก ต้องแอค เร่งความเร็วอย่างปลอดภัยไปเมื่อกี้ เร็วกูเลย กดตกลง ตกลง เฮ้ยบวกเลย เฮ้ย รอบละ 7,200 UC เฮ้ยมีแววบอกมีแวว2เหรียญว่าจะ1 7เราได้1เหรียญแล้วเราต้องการ2เหรียญแล้วเนี่ย 2,000 กว่าบาทอ่ะ
เจ็ด
7,200 UC ไป 7,200 UC อีกรอบหนึ่งไป
ขอมั่ง
จบแล้วหมดแล้ว ได้แค่เหรียญเดียวอย่าเพิ่งรับนะ เราจะค่อยไปเก็บ เราเก็บก่อน อีกรอบหนึ่งการันตีอ่ะ
2,000 years later.
UC ท่านเข้าระบบแล้ว วู้ ไอมีโอ้โห มา รอบสุดท้าย รอบการันตี เร่งความเร็วอย่างปลอดภัย 7,200 UC นับ3นับ2นับ1เราจะได้2เหรียญไหม ได้อยู่แล้วล่ะการันตีไป let's go วู้ฮู้ เรื่องความเร็วสำเร็จเราได้2เหรียญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรียญ Lamborghini Aventador ไปเรารับกันเลยขั้น8รับ นี่ Lamborghini เราไปแลกเป็นคัน ที่ผมเอาก่อนเป็นคันสีเขียวเลย Lamborghini Aventador SVJ สีเขียวนี่คือเท่ ไป รับรถกันเลยสีเขียว รับรถแล้วนะ ตุ่ม ต้องการใช้1เหรียญใช่ มาละ Lamborghini Aventador แชร์ นี่ เฮ้ยวะเฮ้ยวะ อีกคันหนึ่งเป็น อันนั้นสีเขียวอุ้ย เฮ้ยวะเฮ้ยวะเฮ้ยวะ เออของใหม่วะ นี่ Lamborghini ที่หนูอยากใส่อะ รถคันต่อไป ที่เราจะเอานั่นก็คือ Lamborghini คันนี้สีเหลือง ที่ชอบเลยนะ รับเลยเนาะคันนี้เนาะ จริงอันนี้คือสุดจริงอันเนี้ย คือเป็นรถที่แบบมีสีจี๊ดจ๊าดที่สุดแล้ว สีแบบสมจริงอ่ะ รับรถรับรถ สีเหลืองไป หมานี่ชอบเลย ถือ ตกลง ยินดีด้วย นี่ Lamborghini Masterpiece เป็น Lamborghini คันนี้เลย เฮ้ย เอ็งช่วยโผล่มาเป็นร่างอันนั้นหน่อย เออ จริง คันนี้คือสุดจริง คันนี้คือแบบสุดสุดจริงอะ แล้วก็เหมือนมี มันยังไม่ปลดล็อกสีดำหรอ คันนี้นี่คือสุดจริง ต้องมีแล้วอ่ะ มาแต่ผมยังไม่หยุดแค่นี้กับ Lamborghini นะคะผมอยากได้รถเพิ่มอีกสัก2คัน ติดตามผมต่อคลิปหน้า EP 2ด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ